อย่าสาดน้ำได้ไหม ช่วยเห็นใจกันบ้าง
สวัสดีครับพบกับรายการไฟคลับนะครับ ตอนนี้เป็น EP 9.5.5.5 ครับ EP พิเศษครับ ช่วงนี้ก็ใกล้ถึงวันลอยกระทงแล้ว ไฟคลับของเราเนี่ยก็มีกระทงฮะมาลอยครับ แต่กระทงของเรานี่ไม่ใช่กระทงธรรมดาฮะต้องไม่เหมือนใครเอ๊
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
กระทงหนอนแดงครับผม กระทงหนอนแดง
อ๋อแต่
เออ
เอามาแช่แข็งเป็นแพอย่างเงี้ย
เอามาแช่แข็งเป็นแพฮะ
คือแบบว่าลอยลงไป
รักสิ่งแวดล้อมเออ
ลอยลงไปเนี่ยปลากินหมดแล้ว
แน่นอนปลากินแน่นอนเออ
อ่ามา โอเคครับ หลังจากที่เราจะเตรียมลอยนี้นะ อันนี้ก็คือเทียนของเรา
ได้ครับ เอาง่ายๆมัน
ขนมปัง
ย่อยสลายง่ายๆอ่ะอ่ะขนมปังเป็นเทียน
เออ อืม
นี่
อันนี้คือเทียนของเรา
ครับผม
อ่ะอ่ะพอไหมอ่ะอธิษฐานเป็นภาษาจีนด้วย
ไอ้ชิ้นหนึ่งหน่อยชิ้นหนึ่งหน่อยฉันทันทีเนี่ยทันชารีเดียทันนั่น
ให้อาริกาโตะ
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่จีนแล้ว
อ่ะ อ๋อ ไป
ตายแล้วฮะ
อ่า อันนี้ก็ละลายไปฮะมือกวักๆไปหนอนแดงเนี่ยก็จะละลายลงไปในน้ำนะฮะเพื่อให้กับปลากินนะ
ครับ ใช่ครับ ฮะ
อันนี้
เออ
เป็นกระทงเอ่อรักสิ่งแวดล้อมนะ
ใช่ครับ ยังไงยังไงย่อยสลายอยู่แล้วพวกนี้อย่างรวดเร็วด้วยซ้ำ
อ่าฮะ อันนี้ทำตัวอย่างให้ดูนะ
ใช่
ถ้าคุณไปลอยตามท่าน้ำหรือตามอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยผมว่าดีกว่า
ใช่ ดีนะ ดีนะ
ดีกว่า ถึงตรงนี้จะไม่เห็นปลากินนะแต่ว่าอย่างเงี้ยแหละ
อืม ยังไงมันก็เป็นอาหารให้ปลาด้วย
อะ
อย่าให้เทียนเปียกน้ำ
อ่าและนี่ก็คือกระทงแบบที่สองนะฮะ
ใช่ครับกระทงธรรมชาติฮะ
เป็นไรฮะ
ผักแก้วสาด
ตัวปากกาสารเป็นแพ้ฮะโอ้โหอ่ะพร้อมไหมอธิษฐานก่อนนะ
ครับผม
อันนี้เนี่ยเป็นให้กับอาหารปลานะอ่ะ
ใช่
ไปฮะล่องลอยไปอย่างสายน้ำ อันนี้คือโมเดลนะฮะ ถ้าใครอยากจะทำตามนะฮะ
ครับผมทำตามได้นะ จริงๆมันเป็นวัสดุธรรมชาติไง แล้วมันก็ อันนี้ที่ใช้เนี่ยไม่มีไม่มีอะไรที่แบบ
อ่า กินไม่ได้เลยนะ
ย่อยสลายไม่ได้เลยนะ
อ่า เห็นไหมไปแล้วฮะ โอ้โห สวยงามมากฮะ
อย่าให้เทียนเปียกน้ำ
และนี่ก็คือกระทงแบบสุดท้ายนะฮะ
ใช่ครับกระทงแบบสุดท้ายครับ อันนี้
เป็นกระทงธรรมชาติสุดๆไม่ทำอะไรสิ่งแวดล้อม
โคตรธรรมชาติไม่ทำลายอะไรเลย
นะครับ คือ
เตา
กระทงเต่าฮะ
อันนี้
อันนี้ปล่อยเต่า
เตามันไม่ได้ไม่ได้ร้อนนะ อันนี้เอาวางไว้เฉยๆนะนี่เป็นขนมปัง
อ่าเป็นจุดเป็นเทียนเป็นแทนเทียนอ่าปล่อยครับ
เออ เตาเตาของผมเนี่ยผมตั้งชื่อไว้แล้วนะ
จะ
ชื่อไอโรเบิร์ตนะ
อ่า ขอให้
ขอให้โรเบิร์ตเนี่ยมีความสุขมากๆนะฮะ
มีความสุข อ่าปึ๊บแป๊ว
เอาง่ายๆฮะเทียนเทียนมันจะไม่ลงไปตามเต่านะมันจะไม่ไหม้เต่าแน่นอน เพราะว่าเต่ามันจะลงมุดลงน้ำเลยเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ
ไปแล้วฮะไปแล้ว
มันจะไปแล้วเนี่ย
อ่ะเก็บเทียนขึ้นมาด้วยฮะ
ครับจริงๆก็เป็นอาหารปลาต่อได้นะอันเนี้ย
อ่าอ่ะโยนไปโยนไป
โยนไปเลย
อ่า
ชิ้นสุดท้ายครับ
กระทงหลังเต่า
อย่างสุดท้าย
อย่าลืมติดตามไฟครับกันด้วยนะฮะ
ครับผม ได้ฮะ
Facebook ไม้มาลัยฝอฝาวอแหวนไม่โทร
ใช่ใช่
คอควายมันอากาศบอใบไม้นะฮะ
ใช่ กดไลค์กดแชร์เยอะนะครับ เดี๋ยวแน่นอนว่า EP 10 มาแน่ครับ อีกไม่นานครับ
มา
เดี๋ยวรอดูกัน
นะ อันนี้อะไรฮะ EP อะไรนะอันนี้
9.5.5.5 ครับไม่รู้จะทำพิเศษไปไหน
อ่า EP สิบ
โอ้โห บ้าแล้ว โอเค เดี๋ยวเจอกันที่
ไม่ส่ง
EP 10 ครับผม
ผมจะลอยกระทงในวัน สงกรานต์